ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะไปตามน้องณดานะคะ กับเลขวัดป่าหวายนะคะน้องณดาบอกเลขสามตัวหางเดียวนะคะ บอกโดยที่บ่ได้ถามนะคะ ย้ำอยู่สองรอบอ่าเลขวัดป่าหวายกับมาแล้วเด้อค่ะเด้อจะเป็นตัวใดไปฟังน้ำกันเลยค่ะ อันแม่น้องณดาไปหยังมากค่ะ
ไปอันนั่นไปหลับไม่ป่าจ้ะ
เพิ่นเป็นหยังคะรถ
รถล่มไหมจ้ะ
อ้าว เจ็บหลายบ่
เพิ่นเจ็บเข่าบ่เข่าก็ไล่เติบไปลองยางกระเพกกระเพกไหมจ้ะ
อืม ว่าคนก็สิเก็บก็บ่ยากเนาะ
อืมคนที่เจ็บก็บ่ยากหรอก
อืมอยู่ดีๆสิเป็น
ไปหาบ่พากันไปหา สองสามรอบบ่พอ
ลงป่าอ้อยบ่ค่ะ
ข้างๆป้าอ้อยแหละ
อืม
อ้ายได้ก็บ่พอ วันนี้ข่อยก็เลยอันศูนย์ก็เลยไปเอื้อนปู่ไปหา ไปไปเห็นหนังอยู่ในข้างทางอยู่
อืม พาไปหาหมอแล้วมันบ่
จ้าไปหาไปหาหมอแล้วหาก็กลับมา
อันมื้อนี้จุดประสงค์มานี่จะมาถามเลขวัดบ้านป่าหวายมาแล้วบ่ค่ะ
มาแล้วจ้า
เพิ่นให้
มาเมื่อเช้านี่
อ๋อมาตอนเช้านี่โอ้ค่ะมันมามื้อวานนี่ก็บ่ได้เนาะ
จ้า บ่ได้วัน
เพิ่งมามื้อเช้านี่โอ้ยมาก่อนเลขออกแค่มื้อเดียว
จ้า จ้า
เพิ่นให้ตัวใดมาค่ะ
หกเก้าศูนย์
หก เก้าศูนย์
จ้า กับอันสี่เจ็ด
จับโตกูว่าสิซื้อว่าสิซื้อ ศูนย์เก้าห้าศูนย์
สี่เจ็ด
จ้า
เก้าหก
เพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นบอกว่า
บ่ไม่ได้
อ๋อ
เพิ่นว่า อันนี้แหละเพิ่นก็ว่าทำนี้แหละจ้ะ
อืมเพิ่นให้มาสองคู่
จ้า
เด็กวัดป่าหวายเข้าสองงวดงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าเนาะ
บ่เข้ารถจ้ะ
งวดที่ผ่านมานี่หลุดเลขก็มีเข้ามีหลุดได้ยินแม่น้องณดาว่าน้องเอ่อน้องณดาบอกเลขอยู่บ่ค่ะ
จ้าบอกอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ ได้ถามเพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นเว้า
บ่หนูก็นั่งจักหนูนั่งเฮ็ดหยังเพิ่นก็นั่งเล่นของเพิ่นเพิ่นเลยว่า
เพิ่น
เลขจะออกศูนย์สามแปดเพิ่นว่า
เอา
เออหนูก็หนูก็เลยแนมเบิ่งหน้าเพิ่น
อืมเว้าเองเลย
แม่นจะเว้าเอง
เลขจะออกศูนย์สามแปด
อืมอืมไปสิจังไดแล้ว
บอกเมื่อวานนี่บ่
จ้าบอกเมื่อวานไว้จ้ะเล่นเล่นตุ๊กตาเล่นไปเล่นมาว่าศูนย์สามแปดเว้าสองรอบ
อืม
ศูนย์สามแปดศูนย์สามแปด
ย้ำอยู่นี่บ่
ย้ำอยู่จ้ะ
อ๋อ ผู้ ป้าซุ่มป้าซุ่มลุงเพิ่นสิซื้อนำบ่นี่มา
จักแล้ว
คือสิบ่มีผู้ใดมักดอกมึงเฉยๆอยู่เบิ่งทรงว่า
อืม
ออกได้แม่เนาะบ่มีคนมักนี่
ออกไหมเนาะ <laughs> ลองเบิ่งค่ะบ่มีผู้ใดสนใจเด้อ
อืมเพราะว่าเลขน้องณดาสังเกตแล้วคันคันคนมักคนหุ่มนะมันบ่ออกแหม
อืม แม่นจ้ะ
เวลาเอาลงช่องก็บ่ออกเวลาเฮาเผลอเฮาบ่เอาลงออกจังซี่นะ
บ่ อืม เห็นบ่หาศูนย์กับหาหนึ่งเนาะเฮาเฮาเซยออกเซย
อืม อืม เพิ่นบอกห้าศูนย์กับห้าหนึ่งมันออกห้าศูนย์นั่นบ่งวดถัดมามันมาออกหนึ่งห้า
จ้ะ ออกหนึ่งหา
นะคะ อ้าววันนี้บอกหางเดียวแล้ว
หางเดียวเลยน่ะ
แล้วก็บ่มีเลขอันใดอีก
บ่จ้ะ
บอกเดียวเดียวจบ
มีเลขออมสินเลขหยังว่าเลขออมสินมันว่าอยู่มื้อนี้
น้องน้องออมสินบ่มานี่เห็นบ่คะ
บ่จ้ะเมื่อวันก่อนมาอยู่ก็บ่ได้ถามเลขหนูก็ลืม
งวด งวดนั้นถามน้องออมสินเขาบอกสองหาเนาะเลขออกหนึ่งหาเนาะแต้มเดียวตั้งแต่นั้นมาก็บ่เห็นเขาอีก
ต้องหาออกต้องหา จ้ะ อืมก็บ่มาเล่น
ไปโรงเรียนแล้วเนาะ
แต่บ่พอกัน มามามาอยู่แต่บ่พอเจ้าไง
อืม อื
หนูก็ฮอดมาฮอดมือมาเฮาก็ลืมแม่เฮาก็บ่ได้นี่
ม โอ้ยลืมลืมแม่กิกสีน้ำเงินเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี้มันจะมีแต่เลขน้องระดานะคะน้องระดาบอกเลขบอกเลยที่บ่ได้ถามเว้าอยู่สองรอบสามรอบเว้าอยู่โตเก้าคือศูนย์สามแปดนะคะ เลขวัดป่าหวายก็มี นะคะเลขวัดป่าหวาย หกเก้าศูนย์แม่นบ่ค่ะแม่น้องระดา
แม่นจ้ะ
หกเก้าศูนย์กับสี่เจ็ดนะคะ
แต่ก็เจ้าซื้อสี่เจ็ดหลายจ้ะ
มี ว่ามันก็น่าจะซื้อได้อยู่บ่ดังบ่อั้นนะคะเลขน้องนาดาก็บ่อั้นบ่ดังนะคะนะคะศูนย์สามแปด
อืม เลขบ่ดัง
บอกโดยบอกโดยที่บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามว่าว่าเองว่าแล้วก็มองเขาเด้มองว่าเขาสิสิใส่ใจเลขมันบ่นะ
อ๋อว่าเฮาสิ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 ได้ยินบ่
ศูนย์สามแปดศูนย์สามแปด คนเลยนั่งไล่ออกเมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็นั่งเล่นตุ๊กตาเพิ่น
อืม คนอื่นได้ยินนำอยู่แม่นบ่
มีแต่พวกไปป่าไปป่ามันได้ยินอยู่พวกไปป่า
ย่าได้ยินบ่ย่า
แม่จะไปใส่บุ
เฮ็ดเวียกบ่มา
ไปเฮ็ดเวียกเนาะวัน
อืม เว้าอยู่สองรอบหรือสามรอบ
เอาอยู่สองรอบ
อ๋อเว้าสองรอบ
ศูนย์สามแปดศูนย์สามแปด
อืม
แล้วก็แล้วเราก็ไปเล่นของเราเลยไปเล่นของเรา
แต่ว่ากลางคืนบ่เว้าแม่นบ่
บอจ้ะ
ตอนเพิ่นเว้านี่เพิ่นเว้าตอนกลางกลาง
กลางวัน
กลางวัน
ตอนเย็นๆ
ขึ้นสิเว้าหยังว่าแต่ท่านพอมัน
สามสี่โมงแล้วก็นั่งเล่นนะตุ๊กตามันนะเล่น
ค่ะ
ศูนย์สามแปดศูนย์สามแปดแล้วก็ทำเรื่องเบิ่งเบิ่งเฮาอะเฮาสิ
เฮาสิได้ยินบ่
เฮาสิได้ยินบ่พอเฮาเฮาบอกโอเคแล้วเราก็เงียบ
<laughs> เด็กน้อยภาษาเด็กน้อยเนาะ
โอเค ลองเบิ่งเนาะเผื่อเลขมันก็บ่ดัง
สรุป ลองเบิ่งเพื่อ เลขมันบ่ดังมันอาจจะซื้อได้นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องดาดาบอกเลขนะคะบอกโดยที่บ่ได้ถามเลขสามตัวหางเดียวคือศูนย์สามแปดนะคะ
จ้ะ
เลขวัดป่าหวายก็คือหก เก้าศูนย์เลขสองตัวกับสี่เจ็ดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขน้องระดาเนี่ยค่ะตัดค่ะจะตัดได้ศูนย์สามสามศูนย์ สามแปดแปดสามนะคะนนทิยาจะบ่ตัดให้นะคะถ้าตัดนี่จะกลายเป็นเลขหลายตัวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ น้องระดาบางครั้งเขาซื้อตามบางครั้งบ่ออกก็จะออกงวดถัดไปนะคะงวดนั้นเพิ่นบอกหาศูนย์กับหาหนึ่งนะคะ ก็เลขออกหาศูนย์งวดถัดมาก็ออกหนึ่งหานะคะ งวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะเลขก็มีเข้ามีหลุด นะคะนนทิยาเป็นสื่อนำเสนอเป็นสะพานบุญให้นะคะ ตัวเลขกับเขาได้รุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ บางครั้งเลขวัดป่าหวายนี่เพิ่นก็ให้ก่อนสองมื้ออยู่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ
วันนี้มันเพิ่งให้
งวดนี้มาให้กันหากระไดมาเมื่อเช้าไปส่งขนม
อืม เพิ่นบ่บอกเลยว่าเน้นบนเน้นล่าง
เพิ่นบ่ว่านะแต่ละงวดเพิ่นบ่ว่าเด้แต่ให้ซำนี้
ใส่บาตรแล้วเพิ่นก็ยื่นให้ก็ไปเลย
ยื่นให้
แม่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อเช้านี่พระ ใส่บาตรพระอันพระอันหมูอยู่ไหม เฮ็ดเฮ็ดบาตรเออเฮ็ดบาตรตก
พระอาทิตย์นี่
อ้าว
ว่ามีศูนย์มาแล้วงวดนี้นะเฮ็ดบาตรแต่ละเครื่อง
อ้าวคือสิตกได้ฟ้าบาท
ฝาบาท ฝาบาตร
ฟ้าบาทหล่น
อย่างมามาสี่องค์
เทียม
อ๋อเพิ่นเพิ่งบวช
แม่นบ่
พาบวชใหม่บ้าง
บ่ได้พรรษาหนึ่งแล้ว
บ่บ่ไปพรรษาหนึ่งเลยจ้ะเพิ่นย่างมาก็สี่มาสี่องค์เช้าก็เจ้าก็ใส่บาตรเนี่ยจังเฮ็ดฟ้าตกเทิม
บ่
ฟ้าบาตร
โอ้
มันก็เทียมตะเกา
<laughs> เขินมันเนอะ
มันก็มันก็สิอ้ายอันโยมอ้ายหยังอยู่
อาย
อายโยม
ดอกอะโอ้โหโอ้
เพิ่นบ่ค่อยมาอยู่บ้านเฮาเพิ่นไปอยู่บ้านสังยิง
จ้า
มันมีสูตรโยมบ่ดอกงวดนี้
เอาคุณคุณยายพาก็บ่ฝันเลยบ่ค่ะโค้งสุดท้ายบ่ฝันอิหยังเลย
บ่
ซื้อไว้ไปบัดนี้เลขเลขเก้าห้า
บ่บ่มีผู้มาซื้อมา
โอ้เรื่อง
โอ้
ขายมัน
มาขาย
เพิ่นบ่ทันมาขาย
เออมือออกแล้ว
มือออกจังรัฐบาลเอ๊ะไอ้ลอตเตอรี่ก็บ่ทันได้จักใบแม่นบ่ค่ะ
บ่ซื้อลอตเตอรี่ แพง
อ๋อสนับสนุนแต่เอกชนรัฐบาลแพงบ่เอา
จะให้มักไปก็ยังมักสี่เจ็ดเพราะว่า
อื ม
เมื่อขี่รถไปนะเมื่อขี่รถนะ
อืม
นี่คือมีเขาผ่านอันผ่านตรงกันซานนะได้ไหมตรงซานนะที่คอยว่าให้ฟังมันได้ยินอยู่หูคือว่าสี่เจ็ดสี่เจ็ด <laughs> จะว่าคิดเป็นเลข
ผีจังสิมาบอกยามเว้น
ที่หลอกดี
พี่หรอ
ที่หลอกคนนะ
อ้าว
พี่หรอเดี๋ยวมาแล้วคน
สรุปแล้วก็มีส่ำนี้เด้อค่ะเด้อในคลิปนี้มีเลขน้องระดาบอกเลขศูนย์สามแปดนะคะเลขวัดป่าหวาย
มาแล้ว
หกเก้าศูนย์กับสี่เจ็ดเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้
ครับ
เอฟ ซี โชคดีกับแม่น้องระดานะคะ
มีโชคโชค
อ่า โชคๆมันๆค่ะเฮงๆปังๆหวัดดีค่ะ
อ่า ป้าป้าย่าลืนแม่เห็นว่าเดินกระเพกเลยนะ
ลดลงลดลง